ก็ตอนนี้ถึงบอสตันแล้ว ก็ จริงๆก่อนเดินทางคุยกับ กัดกับน้องไนท์ไว้ ไม่รู้จะแปะรูปได้ไหมนะ ว่าอยากให้เราทำ vlog เราก็จะลองทำ vlog กับการมาเที่ยวแล้วก็ประชุม MDRT ครั้งนี้ของเราดูนะคะ ก็ การประชุม MDRT คืออะไร ประชุม MDRT ก็คือ การประชุม ที่ที่ปรึกษาทางการเงินทั่วโลก หรือตัวแทนประกันชีวิตทั่วโลกจะมารวมตัวกันเพื่อแชร์ไอเดียการทำงานใหม่ๆ หรือ training ในการทำงานอย่าง ฝั่งอเมริกาทำยังไง ฝั่งยุโรปทำยังไงเนี่ยค่ะ โดยส่วนมาก training ทางฝั่งประเทศเอเชียก็จะคอยตามกับ ทางฝั่งนี้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนมาเป็นเอ็กซ์โปมาฟังเนาะ ก็ระยะเวลามีอยู่ 5 วัน เริ่มวันที่ 26 ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องท็อปจะตามเรามา แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็น่าสนมากๆเลย แล้วก็ยังรู้สึกไม่ค่อย jet lag เท่าไหร่ คิดว่าน่าจะออกไปหากาแฟกิน ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบจะ4โมงที่บอสตันแล้วนะคะ เช็คอินที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วจะอาบน้ำอาบท่าแล้วก็รีบไป หากาแฟทำอะไรกินนิดไปหาอะไรกินนิดหน่อย แล้วก็ไปเดินเล่นไปอาจจะไปดูของให้เจ้าเพชรนะคะ ดู pet store ดูอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ Good morning day 2 from Boston นะคะ ก็ ตอนนี้เวลา6โมง จริงๆก็ไม่มีอะไรพอ นอนไม่หลับจ้ะ jet lag นอนไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วก็ เราก็กินยาช่วยนอนหลับต่อ แล้วมันก็ หลับได้ถึงแค่ประมาณตี 3ตี 4แล้วก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาก็ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก็เลยคิดว่าจะอาบน้ำแล้วพาไป เดินดู Boston Common แล้วก็ Public Park ตอนเช้ากันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อ๋อ ใช่วันนี้มีไปอควาเรียม เดี๋ยวนะที่พี่ ไปกินที่เทสคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวต้องส่ง location ให้พี่ๆเขาเนาะก็ เดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วก็ไปเดินชมบอสตันกันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะก็ ไม่ค่อยได้แต่งหน้า เดินมาที่ Boston Common นะคะด้านหลังนี้บล็อกตรงนี้จะเป็นทางไปโรงแรมเราเองนะคะก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศค่ะ ค่ะหลังจากไปกินคาเฟ่เสร็จแล้วเนาะนี่ก็มาเที่ยว New England Aquarium นะคะ เป็น Aquarium ของบอสตันเนาะเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้วกัน น้องๆน่ารักมาก ไม่พอใจอะไร สวัสดีน้องซาชิมิ เนี่ยค่ะอยู่ที่ New England Aquarium นะคะ แต่ว่าเสร็จแล้วคือ ประเด็นก็คือลืมถ่ายตอนก่อนเข้า แล้วก็แบบเอาตรงๆก็คือโดนแกง คืออยากมาเนี่ย เพราะตอนนั้นไปกระบี่กับที่บ้านโอ๊ตเนาะ แล้วก็เห็นอควาแมนฉากเขียนว่าบอสตันอควาเรียม เราก็ search เลยแม่งเจอที่นี่แน่ๆ แล้วก็อยากเห็นแบบอควาเรียมแทงที่เป็นฉลามที่โดนชนกัน ปรากฏว่า แป๊กนะคะ โดนแกง โดนแกงแล้วก็เลยแบบ เข้าไปอ่านอีกทีมันเป็น CG จ้า ไม่มีนะจ๊ะ ก็แต่ก็เป็นอควาเรียมที่สวยดีนะคะ ก็ใครที่ชอบอควาเรียมก็แนะนำให้มาเก็บนิดนึงก็ พูดถึงการวาง architect อะไรก็สวยดีก็อย่าลืมมากันนะคะ ก็หลังจากนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้นะคะ ก็ไปกินข้าวกับน้องท็อปที่บินกลับมาพอดี แล้วก็คิดว่าคลิปน่าจะเริ่มยาวไปแล้ว เดี๋ยวตอนหน้าจะพาไปดูบรรยากาศงานประชุมกันนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก vlog ของเบลไว้ด้วยนะคะ ติดตามกันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ